สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับผมอูนำไชยกะสิพาท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับมาตามแนวทางตัวเลขเพื่อได้โชคได้ลาภในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เนาะครับใกล้จะถึงมื้อเด้อครับท่านผู้ชม กะตามสัญญาครับผมเซียนบอระบือเนาะครับพอเพิ่นกะให้เลขมีที่มาเนาะครับผม มื้อนี้ก็วันที่อ่าสิบสองครับก็สิได้ เลขมีที่มาพอดีครับเพิ่นนัดเนาะครับ เพิ่นก็มีแนวทางแล้วครับแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันว่างเนาะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเพิ่นโทรกลับครับ อูนำไชยเลยมาเกริ่นหัวม่วนรอ เพิ่นเด้อครับผมก่อนอื่นครับอูนำไชยก็ต้องขอบคุณเซียนบรบือครับที่นำแนวทางตัวเลขมีที่มามาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกท่านเด้อครับให้ร่ำๆรวยๆครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยถึงบ้าน อย่าง ปลอดภัยเด้อครับท่านผู้ชมนี่แหละครับแนวทางตัวเลขหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเข้ามาเนาะครับเดี๋ยวผมจะตามต่อให้ท่านผู้ชม ทุกท่านเด้อครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับนี่แหละครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ต่างๆนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจบอกสอนอูนำไชยครับผมกะสิตั้งใจพัฒนาปรับปรุง ที่ท่านผู้ชมบอกให้แก้ไขตรงนั้นตรงนี้เนาะครับผมก็สิพยายามให้ดีที่สุดเด้อครับผม นี่แหละครับ เอาครับก็ คุยกันมา ถึงเวลาจะโทรหาเซียนบอระบือนะครับผมพอเพิ่นก็น่าจะว่างแล้วเนาะครับเดี๋ยวไปตาม ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ พ่อครับอูนำไชยสวัสดีครับพ่อ
ครับผม ครับ
อัดคลิปแล้วเด้อครับพ่อ
อัดลงเลยบ่ครับอัดคลิปเลยบ่
ครับผม แม่นครับ
ครับครับ
ลงคลิปเลยครับ นี่แหละครับ
ครับผม
เป็นจั่งใดแหน่พ่อฝนตกบ่ครับทางบ้านครับ
บ่ครับบ่ทนตกจักเทื่อบ่ตกจักเทื่อ
อ๋ออยู่นี่ตกได้หลายมื้อแล้วเดะพ่อ <laughs> ไคแหน่อยู่ครับไคร้อนขึ้นมาอยู่ครับพ่อ
โอ้ โอ้ยร้อนอ้าวคักเดะแดดพระอาทิตย์ตกก็บ่ตก
อืมเป็นตาเอาเนาะพ่ออยู่ทางพู้นเนาะ
ครับครับมันร้อนมันมัน มีแต่ฟ้ามาร้องแล้วก็บ่ตกเลยเงียบไปเลย
อืมกินข้าวแลงแล้วบ่พ่อ
บ่ทันกินครับ
อืมทันได้กินข้าว ได้หยังกินแลงล่ะครับพ่อมื้อนี้
ครับบ่ทันกิน ก็สิแม่นซุปเห็ดล่ะครับเออ
โอ้ซุปเห็ดครับผม
ซุปเห็ดซุปเห็ดฟางเห็ดเฟือง
อืมครับ มันร้อนเนาะพ่อเห็ดก็ต้องออกอะเนาะ
ร้อน ครับ
<laughs> เอา
เห็ดปลูกมาอยู่เห็ดปลูกเอาอยู่นานี่นะ
อืมครับพ่อ
ครับเห็ดปลูกเห็ดเห็ดเฟืองเรานี่ล่ะ
เอา ครับพ่อตามสัญญาเนาะพ่อเลขมีที่มาครับสิบสองนี่ครับผม
ครับ ครับ ครับ
เป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะครับพ่องวดนี้ครับ
เลข มื้อนี้เป็นมื้อทาง อั่น เพิ่นเฮ็ดบุญ ตั่ว บุญ ทำบุญ อั่น
บุญบ้านบ่พ่อ
บุญสงกู ครับอยู่บ้านบุญสงกูนะครับ
อ๋อ บุญสงกูครับ
บุญกูบุญนี่แหละครับ
ครับ
บุญปางกู ประเพณีประจำทุกปีแหละครับ
ครับพ่อ
ครับ
ประเพณีประจำทุกปีเนาะครับพ่อ
ครับผม
ฝันดีบ่ครับพ่อ
ครับผมเพิ่น ฝันแต่ว่ามันบ่ทันรู้ว่าฝันดีปานใดหรอกครับ
อืม ท่านได้ว่า
ฝันแต่มื้อ
ครับผม
ฝันแต่มื้อพู้นล่ะฝันว่า อั่น แม่ใหญ่เพิ่นตายนั่นล่ะเพิ่นมาบอกเพิ่นมาเว้า
ครับพ่อ
เพิ่นมาบอก
ฝัน
อั่น ว่า อั่น สิมาเก็บเอา ค่ารายเดือนรายนี่นะค่า
อ๋อครับ
สิมาเก็บเอารายเดือนนำเด้อว่าซั้นเลาว่า
ครับพ่อ
ครับสิมาเอาเดือนละห้าสิบบาทนั่นล่ะบ่หลายดอกว่าซั้น
ครับ <laughs> โอ้
<laughs> ก็สิเป็นเลขบ่บุเลขฝันก็ได้ฝันน้อยน้อย
ครับ อืม ฝันน้อยๆเนาะพ่อ
ครับผม
เอางวดนี้เลขมีที่มา
เลขเพิ่นก็ได้มาครับเลขเพิ่นได้มาก็นี่ล่ะครับ
ครับพ่อ
ที่ส่งไปให้นั่นล่ะ
ครับ เอาไล่มากันนะพ่อ มีตัวใดแน่ครับผม
มีห้าห้าหกครับ
ห้าห้าหกครับผม
ครับนี่สามตัวนี้ให้ตัดเลนบนล่างเอาครับตัดเลนบนล่างเอา
ตัดเลนบนรางเอาเนาะครับท่านผู้ชม
ครับผมครับครับตัดเลนบนล่างเลขสองคู่ก็สิมีสองตัวสิมีสองคู่
ครับ
ก็มีสี่หกกับหกหกครับ
สี่หกกับหกหกครับ
ครับผม
นี่แหละครับ คันเป็นบนก็ห้าห้าห้าหกเนาะพ่อคันบน
มีแค่นี้ล่ะ ครับเป็นครับครับเป็นบนเป็นล่างได้คือกันครับอันสามตัวนั้น
ครับพ่อ นี่แหละครับเป็นเลขบนรางเนาะครับท่านผู้ชม
ครับครับผม ครับครับครับเพราะว่ามันเป็นเลขผมทำพิธีเอา
อืม ทำพิธีเอาแม่นบ่ครับพ่อ
ครับทำพิธีเอา
เลขนี้ก็เดินดีเข้าหลายงวดบ่ครับพ่อ แต่ก่อนครับ
ก็เข้าดีอยู่เดะครับก็เข้ามาเรื่อยอยู่เดะแต่ว่ามันมันก็เข้าบางครั้งมันก็มาอยู่สองสองคู่นี้สองคู่นี่เลขสองคู่บางงวดมันก็เป็นอยู่ในสามตัวนั่นตัดเอาครับตัดเล่นเอา
อ๋อ ครับพ่อ ตัดเลนเอาเนาะครับ
ครับครับบางครั้งก็ไปข้างล่าง
อืม บางอันก็ไปข้างล่าง
บางงวดก็เป็นบน
ครับ
ครับผมมันก็ต้องเล่นบนล่างไว้ครับ
กันไว้เนาะพ่อ <laughs>
ครับกันคันบนล่างไว้
ครับ งวดนี้ก็มีแต่เลขเกิดเนาะพ่อ บ่มีเลขดับเนาะครับ
เลขเลขหน้าเลขงวดนี้ที่ลงให้คู่หนึ่งบ่น่าลงทุนนะครับเลขบ่มานำกันบ่แม่นว่าบ่น่าลงทุนเลขบ่มานำกัน
ครับ บ่มานำกันเนาะ
สิลองลองลงเบิ่งครับ
ครับพ่อ
สิลองลงให้ โอ้ลองเบิ่งคู่หนึ่งครับบ่บ่มานำกัน
ครับพ่อ อืม เอางวดนี้เลยบ่พ่อ
ก็คือหกครับเอางวดนี้เลยลองลองเอาลงงวดนี้ล่ะครับ
ได้ครับพ่อ
หกกับเจ็ดครับหกกับเจ็ดครับบ่มานำกัน
หกกับเจ็ดบนล่างเลยบ่พ่อ
แม่นบนล่างครับอันนี้ครับ
อืม หกกับเจ็ดไม่มาด้วยกันครับผมหกเจ็ดเลยเนาะพ่อบ่ต้องขีดละ
ครับผมครับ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 หกกับเจ็ดล่ะประมาณกันหกเจ็ดเลยเหรอครับ
หกเจ็ดเจ็ดหกกลับนำบ่พ่อ
ครับครับมานำละครับ
อืม
บ่มานำกันทั้งสองตัวนี่
ครับเทิงบนเทิงล่างไปเล่นเนาะพ่อมั่นใจเนาะครับ
ครับ ครับบนล่างครับผมคู่เดียวนี่ละ
ครับผมเลขไม่มาด้วยกัน
ลองลองมันแบบตามว่าบ่ทันลงมันก็มาบ่มาจักเทื่อหรอกครับผม
อืมครับพ่อ
คู่เดียวคู่เดียวนี่คือบ่มาจักเทื่อครับ
ครับ เอาครับพ่อกะมีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับผม
ครับ ครับผมมีแนวทางแค่นี้
ครับมีหยังฝากท่านผู้ชมบ่ครับพ่อ
ครับครับเอ่อครับฝาก เอฟ ซี กันทุกคนกันในโชคให้หมานล่ะครับช่วงสงกรานต์เนี่ย
ครับ ครับพ่อ
ได้มีเงินมีทองกลับบ้านกลับกรุงเทพกลับเฮ็ดงานอยู่ต่อไปล่ะครับ
ครับพ่อสาธุเนาะครับพ่อ
ครับผมครับให้โชคให้หมานทุกผู้ทุกคนครับ
ครับเอาอูนำไชยก็อวยพรให้พ่ออยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อครับพ่อ
ครับ ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับ ผมก็ได้ตามเซียนบรบือเนาะครับผม งวด สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะครับ ก็เป็นเลขมีที่มาเด้อครับ แถมเลขบ่มานำกันพร้อมครับ ก็เป็นเลขบ่น่าลงทุนเนาะครับ เลขไม่มาด้วยกันก็บ่ได้แปลว่าเลขดับเด้อครับท่านผู้ชม แค่มันว่าบ่มานำกันครับผม นี่แหละครับก็ฝากติดตามตามต่อให้อูนำไชยเด้อครับ อูนำไชยก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเด้อครับที่ท่านผู้ชมบอกสอนผมครับ ก่อนอื่นครับก็ต้องขอบคุณเซียนบรบือครับที่ให้แนวทางตัวเลขอูนำไชยครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านด้วยครับที่กรุณาเมตตาบอกสอนเนาะครับ ผมก็สิเอาคำสอนของท่านผู้ชมเนาะครับต่างๆไปปรับปรุงให้ท่านผู้ชมได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปอูนำไชยขึ้นเรื่อยๆเด้อครับ นี่แหละครับก็อวยพรให้ท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านครับให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับก็ให้ปังๆนำกันเด้อครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเลขเพิ่นก็เทิงบนเทิงล่างเด้อครับจะมีห้าห้าหกนี่ก็เป็นบนครับตัดเด่นบนล่างห้าห้าห้าหกสี่หกกับหกหกครับท่านผู้ชม ส่วนเลขบ่มานำกันนะครับเป็นบนล่างนะครับท่านผู้ชมเลขไม่มาด้วยกันเป็นบนล่างครับหกเจ็ดเจ็ดหกครับนี่แหละครับเอาถ่ายคลิปนี้ก็ขอให้มันมันปังๆนำกันเด้อครับผมเจอกันวันที่สิบหกเมษายนหกสิบแปดครับสำหรับคลิปนี้พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ